สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการคนต้นแบบสัปดาห์นี้เรายังคงติดตามสำนักปฏิบัติธรรมต้นแบบตามแนวสติปัฏฐานสูตรค่ะซึ่งได้จัดทำ DVD ตามดำริของสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางในฐานะประธานศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะสัปดาห์นี้เช่นเคยค่ะเรายังคงพูดคุยกับพระธีรพันธ์ธีรโพธิผู้อำนวยการสร้างค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะสำนักปฏิบัติธรรมในสัปดาห์นี้เป็นแห่งที่14แล้วนะเจ้าค่ะเป็นวัดไหนเจ้าคะ
วัดต่อจากวัดนี้ก็คือวัดหทัยนเรศ
ค่ะ
วัดหทัยนเรศเนี้ยเป็นคำที่มาจากว่าหัวใจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ
มีที่มาที่ไปก็คือคุณหญิงสมนึกซึ่งมีศรัทธาในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็เลยได้ตั้งชื่อวัดว่าหทัยนเรศ
ค่ะ
วัดหทัยนเรศเนี้ยเป็นวัดที่มีความคิดที่อยากที่จะทำวัดนี้ให้เป็นวัดปฏิบัติ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะอยู่ติดถนนใหญ่ในเส้นที่ไปนครปฐม
ค่ะ
อยู่ศาลายาวัดนี้เป็นวัดที่ไม่ใหญ่
ค่ะ
ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมหรือในการ เจริญวิปัสสนากรรมฐานที่นั่น วิปัสสนาจารย์ก็เลยมีแนวคิดว่าน่าจะนำผู้ปฏิบัติเนี่ยออกไปได้รับรู้ธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ
ที่อยู่ภายนอกคุณหญิงสมนึกก็เลยได้ บริจาคที่ดินเพิ่ม
ค่ะ
ให้ไปสร้างสำนักอยู่ที่แถว ปากท่อจังหวัดราชบุรี
ราชบุรีค่ะ
ซึ่งที่นั่นก็มีความสัปปายะพอสมควรในแง่ของอากาศนะอาหารแล้วก็ความร่มรื่นความโล่งโปร่งสบาย
ค่ะเพราะฉะนั้นบรรยากาศการปฏิบัติของวัดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ไม่มีวิชาใดสูงสุดเท่ากับวิชาวิปัสสนา สุดยอดแห่งวิชาคือวิปัสสนากรรมฐานเพราะวิชาอื่นมีมากมายแต่สู้วิชาวิปัสสนาไม่ได้
การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นจะช่วย ประชาชนทั้งหลาย ให้ได้ ประสบ พบกับความสุข ที่แท้จริง จากพระสัทธรรม คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังที่ท่านได้ กล่าว ไว้ถึงอานิสงส์ของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานว่าคนหนุ่มสาว ถ้าได้เข้าปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ก็จะมีอนาคตรุ่งเรืองสดใส ตามวิถีธรรม โดยถูกต้องตามทำนองครองธรรมท่านผู้สูงอายุ ก็จะได้พบ ประสบกับความสุข ในชีวิต วัยชราด้วยความเอิบอิ่มในรส ของพระสัทธรรม ตลอดกาล และเป็น สุคติปรายโน หมายถึงมีสุคติ เป็นที่ไปในเบื้องหน้า เมื่อละจาก โลกนี้ไปแล้ว
วัดหทัยนเรศ ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม มีต้นกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช 2532 โดยคุณหญิงสมนึกเปรมวัฒนะ พร้อมด้วยบุตรธิดา มีจิตศรัทธายกที่ดินจำนวน 5 ไร่ 40 ตารางวา ถวายแด่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระโสพลสมาธิคุณ เฟื่องปิยธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดเจ้ามูล และเจ้าคณะแขวงท่าพระกรุงเทพมหานคร เพื่อให้สร้างวัดเป็นพระราชกุศล แด่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเมื่อวันที่ 19 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2546 ได้มีความเห็นชอบจากมหาเถรสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ประกาศตั้งเป็นวัดขึ้นในพระพุทธศาสนา มีนามว่า วัดหทัยนเรศ
ตอนนั้นเป็นสำนักสงฆ์ที่แรก เพราะว่าจำนวนไม่พอจะเป็นวัดได้ก็ต้อง6 ไร่เดิมที เล่นมามีที่อยู่นี่200 กว่าไร่อะตอนนั้นแบ่งไว้แค่5อย่างละ5 ไร่ครึ่ง ตรงข้างหลังเป็นที่จัดสรรหมดเราทำเป็นล็อกๆจัดสรรขายหมด
เมื่อพระครูถาวรธรรมาภิบลมาอยู่แล้วได้มาพัฒนามาเพิ่มเติมสร้างศาสนวัตถุเพิ่มเติมขึ้นซื้อที่ดินขยายอีก3 งานเพื่อให้ครบ6 ไร่พอหลังจากครบ6 ไร่ก็จึงขอแต่งตั้งขอชื่อเป็นวัดหทัยนเรศแต่ก่อนชื่อสำนักสงฆ์หทัยนเรศ
ต่อมาคุณหญิงสมนึกเปรมวัฒนะ ดำริที่จะให้วัดหทัยนเรศเป็นสถานปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน คุณหญิงพร้อมบุตรธิดา จึงได้จัดสร้างอาคารปฏิบัติธรรม3 ชั้นขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2552 โดยหลวงปู่ทองสิริมังคโล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เป็นประธานวางศิลาฤกษ์
แม่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ทองที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง คุณแม่นับถือท่านมาก
ช่วงหน้ากลับมาติดตามสำนักปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐานสูตรวัดหทัยนเรศจังหวัดนครปฐมกันต่อค่ะ
คอร์สหนึ่ง คอร์สละ3 วันหรือ4 วัน มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่งก็มีอยู่ทุกเดือน ตามที่ทราบ หลวงพ่อให้งดก็คือเดือนที่ทอดกฐิน แล้วต่อมาก็เมื่ออาตมามาอยู่อาตมาก็คิดว่า3 วันเนี่ยน้อยไป ก็เพิ่มเป็น7 วัน เพิ่มเป็น9 วัน อาตมาก็ขออนุญาตหลวงพ่อว่าบุคคลเหล่านี้มาอยู่เก็บอารมณ์ยาวนานได้ไหม ก็มีเริ่มในพรรษาก็ประมาณ3 เดือนเขาก็อยู่ปฏิบัติกัน3 เดือน ก็มีโยคีที่ตั้งใจปฏิบัติมีศรัทธา ก็ปฏิบัติกัน บุคคลเหล่านี้จะได้ผลว่า เมื่อเขาปฏิบัติยาวนานขึ้นสภาวะที่เขารู้ก็ชัดเจนขึ้น
เราใช้สติกำหนดอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยถ้าหากสติเรา ตั้งมั่นแล้วการปฏิบัติตรงนี้จะได้ผล โดยที่เรา รู้ด้วยตนเองได้มากที่สุดนะคะ
พอได้มาลองแนวสติปัฏฐานสี่รู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่าตนเองจะเป็นคนที่มีภารกิจเยอะนะคะ ก็ ถ้าเกิดจะให้นั่งสมาธิอย่างเดียวบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาให้มันเป็นประจำได้มากนะคะ แต่พอสติปัฏฐานสี่เนี่ยเราไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานอื่นๆของเราด้วยค่ะ แล้วก็เอาสติไปจับ แล้วก็สามารถปฏิบัติ เพิ่มเติมได้อีกนะคะ
สำนักปฏิบัติธรรมวัดหทัยนเรศ ศาลายา มีผู้สนใจสมัครเข้ารับการอบรมวิปัสสนากรรมฐานเป็นจำนวนมาก จนอาคารปฏิบัติธรรมที่มีอยู่ไม่เพียงพอ จึงต้องมีการขยายสถานที่เพื่อรองรับจำนวนของผู้ปฏิบัติธรรม โดยสร้างสาขาขึ้นที่อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ให้เป็นสถานที่สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ที่ต้องการปฏิบัติอย่างเข้มข้น
เพราะที่นั่นไม่ค่อยพอปฏิบัตินะเดือนหนึ่ง2 ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณ70-80 คนนะทุกๆครั้งก็เต็มหมดเลยท่านเจ้าวาดก็ปรารภ บอกว่า คนมากันมาก อันนี้ก็พอดีมีที่อยู่ตรงนี้ก็เลย คิดจะสร้างขึ้นเพื่อจะได้แบ่ง เบามาที่นี่บ้างอะ
สำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมเริ่มแรกก็จะปฏิบัติธรรมอยู่ที่ วัดหทัยนเรศที่ศาลายา ผู้ที่มีความประสงค์ ที่จะปฏิบัติธรรม ให้อุกฤษขึ้น และก็ ต้องการปฏิบัติธรรม หลายๆวันก็จะส่งมาที่นี่ ก็คือวัดหทัยนเรศ ที่ปากท่อราชบุรีนี้
ที่ปฏิบัติธรรมที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือสำนักปฏิบัติธรรมอาจารย์นเรศที่ปากท่อก็คือเพื่อรองรับตรงนี้เพราะว่าโยคีที่มีสภาวะ ชัดเจนเขามีเวลาเขาบอกว่ามีเวลาไม่ยุ่งกับการงานแล้วเขาสามารถเก็บอารมณ์ได้เก็บตัวได้ก็จะส่งไปที่นั่นในการต่อไปตรงนั้นก็คือเป็นที่รองรับในการปฏิบัติเข้มหรือการปฏิบัติที่เอาจริงเอาจังมากขึ้น
ผู้ที่ต้องการเข้ารับการอบรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดหทัยนเรศ สามารถติดต่อเพื่อสมัครเข้าอบรม ได้ที่วัดหทัยนเรศ ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม
ตั้งใจว่าจะมาปฏิบัติแล้วก็ให้เขาเขียนใบสมัครลงทะเบียน เพื่อเป็นหลักฐานแก่ทางวัดเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวเตรียมมาเองทางวัดมีให้แต่ที่หลับที่นอน จากนั้นก็ นำขึ้นไปสู่ห้องพัก จัดห้องพักที่อยู่ที่ใดเรียบร้อยแล้วก็ ลงมาที่ห้องปฏิบัติ รอเวลาพร้อมกันบางคอร์สเราก็ สมาทานศีล 9:30 ค่ะแต่บางคอร์สถ้าพระอาจารย์วิปัสสนาจารย์ติดธุระภารกิจที่ต้องออกไปฉันภัตตาหารก็เป็นบ่ายโมงค่ะ แต่ก่อนจากเวลาจะรับศีลและขึ้นกรรมฐานนี้แม่ชีเป็นผู้ปฐมนิเทศคือให้ความรู้ความเข้าใจแก่โยคีผู้มาปฏิบัติ หรือผู้มาใหม่ เรื่องเอาของอาหารการกินทางวัดรับผิดชอบหมด ทางวัดรับผิดชอบโดยว่าสั่งอาหารจากภายนอกมาจากทางร้านมา แล้วก็ยกมาเอามาวางเช้าเพล ประมาณนี้ทางวัด เพียงแต่สั่งแต่ปัจจัยด้านนี้หลวงพ่อเจ้าวาดเป็นผู้ออกแต่ก็มีโยคีผู้มาปฏิบัติธรรมร่วมอนุโมทนาบุญร่วมสมทบแต่ทางวัดไม่มีการเรียกร้องไม่มีค่าใช้จ่ายค่าลงทะเบียนลงนั้นไม่มีการเสียไม่มีการจ่าย
ช่วงหน้ากลับมาติดตามสำนักปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐานสูตรวัดหทัยนเรศจังหวัดนครปฐมกันต่อค่ะ
คือสำนักวิปัสสนาวัดอาทัยนเรศพุทธมณฑลแห่งนี้ก็เป็นที่ริเริ่มในการปฏิบัติวิปัสสนา ตามที่ทางผู้สร้างก็คือคุณหญิงดร.สมนึกเปรมวัฒนะได้ดำริไว้แต่ต้นการที่จะให้เป็นสำนักวิปัสสนาชัดเจนสิ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือบุคลากรถ้าสมมติว่าตรงนี้ คนสอนชัดเจนคนปฏิบัติตั้งใจจริงก็จะเป็นสำนักปฏิบัติที่จะเป็นที่รองรับของผู้ที่แสวงหาความพ้นทุกข์เพื่อที่จะ หาทางออกหาทางพ้นทุกข์ซึ่งตรงนี้ที่ดีก็คืออยู่ใน เขตกรุงเทพเขาเดินทางไม่ลำบาก
การเดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดอภัยนเรศนะครับซึ่งตอนนี้วัดอภัยนเรศเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเนื่องจากติดถนนบรมราชชนนีหรือติดถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีสถานที่ที่จะเดินทางจากกรุงเทพก็ เรียกว่ามาสะดวกนะครับจากปิ่นเกล้ามาวัดอภัยนเรศเลยสี่แยกพุทธมณฑลอยู่ขวามือก็ถึงนะครับวัดอภัยนเรศอยู่ใกล้ไม้ไหลไม้ดนรถเดินทางได้สะดวกได้สบายคนไปมาได้สะดวกนะครับที่วัดอภัยนเรศแห่งนี้รถเมล์ผ่านเข้าศาลายา เยอะมากครับแล้วก็ วัดอภัยนเรศทุกวันนี้คือก็เรียกว่าอยู่ในชุมชนที่เจริญ มากๆก็ว่าได้นะครับ ถ้าสมมติว่าท่านที่มาจากวัดมาวัดอภัยนเรศและจะเดินทางไปปากท่อเนี่ยนะครับ ในโครงการเลยนะครับในโครงการที่ผมจะดำเนินการในอนาคตนะครับที่ผมคิดไว้ผมเองก็ ตั้งใจปรึกษากับหลวงพ่อพระครูถาวรธรรมามิบลว่าเมื่อคนมาสมัครอยู่วัดอภัยนเรศแล้ว คนส่วนหนึ่งที่ปฏิบัติเก่าเนี่ยเราจะขนไปนะครับตอนนี้คือเราต้องไปโดยรถบัสรถขสมกที่เราวิ่งเนี่ยเราจัดตกลงกันไว้ต่อไปถ้าเราปฏิบัติเราต้องปฏิบัติสองที่ชุดที่แก่กล้าเราจะขนไปปากท่อโดยรถบัสแล้วก็ปล่อยทิ้ง7 วันวันที่7จะส่งรถไปรับกลับไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อนคนที่จะไปจะกลับก็อยู่วัดอภัยนเรศ เราไม่รังเกียจคนที่จะมาวันเดียวมา2 วันมา3 วันเขามาวันเดียวก็ดีใจแล้วแต่ว่าพระอาจารย์อยากจะสอนเคร่งครัดก็ขนไปนู่นเลยครับ นะครับขนไปที่ปากท่อเลยครับ
ท่านที่มีความสนใจ ใคร่ศึกษา ในพระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าได้มาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็จะได้พบสารัตถะ คือคำสอน ที่เป็นแก่นแท้ของพระสัทธรรม ในพระพุทธศาสนา ท่านผู้ทรงศีล หมายถึง ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุ สงฆ์หรืออุบาสกอุบาสิกาผู้รักษาศีล เมื่อมีศีลแล้ว ก็จะได้ประสบกับความเอิบอิ่มในธรรม แล้วก็มี สัมโพธิปรายโน หมายถึงว่ามีการที่จะได้ตรัสรู้ หรือรู้แจ้ง พระสัทธรรมในเบื้องหน้า ประชาชนทั้งหลาย ก็จะมีความสมบูรณ์ มั่งคั่งไปด้วยโภคทรัพย์ และอริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐ ในพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประเทศชาติ ก็จะมีความมั่นคงเพียบพร้อมไปด้วยพลเมือง ที่ดี มีศีลธรรม แล้วก็มีความสงบสุขด้วย
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับแนวทางการปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐานสูตรของวัดหทัยนเรศจังหวัดนครปฐมค่ะ
ก็ต้องบอกว่ามีสองสาขานะ
ค่ะ
มีที่ราชบุรีด้วยที่นครปฐมด้วย
ค่ะ
เวลาเต็มที่นครปฐมก็จะขึ้นรถพากันไปที่ราชบุรีที่สำคัญก็คือการไปที่ราชบุรีเนี่ยมีความสำคัญตรงนี้ว่า
ไปที่ราชบุรี ค่ะ
เหมือนเข้าเก็บตัว เพราะไปอยู่ที่นั่นแล้วไม่มีรถออกมานะ
ค่ะ
เข้าคอร์ส3 วันก็อยู่ที่นั่น3 วัน7 วันก็จะอยู่ที่นั่นเลย7
ค่ะ
วัน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นกุศโลบาย
ค่ะ
ในการที่จะล็อกให้เราอยู่ตรงนั้น ไม่มีจิตที่วุ่นวายว่าอยากจะกลับหรือว่าเดี๋ยวรถมารับจะกลับง่าย
อืม ค่ะ
นะที่นั่นน่าจะมีความพอเหมาะพอควรแบบนั้น
ได้ดูจิตกันจริงๆเลยนะคะ
ใช่ได้เห็นกัน
ห่างไกลจากเรียกว่าสิ่งที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันก็ละทิ้งตรงนั้นแล้วก็มาดูจิตของตัวเอง
เจริญพร
ค่ะเช่นเคยค่ะหลวงพ่อคะ
นะ
เนี่ยค่ะสำหรับ
อ๋อ
คุณผู้ชมค่ะ
ก็ถามไถ่กันมาเยอะนะ
เนี่ยต้องบอก ค่ะ
box set อย่างนี้เป็นต้องใช้คำว่าเป็น
ค่ะ
hard cover แข็งๆอันนั้นก็เป็นกล่องแข็งเหมาะสำหรับการที่จะเก็บสะสม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าเราเนี่ยได้ไปสำนักไหนมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราดูจาก DVD แล้วเราอ่านจากหนังสือแล้วชมจากรายการนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วอันเนี้ยเหมือนเก็บสถิติ
อื
ว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง
ม ค่ะ
ความรู้สึกเป็นอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็ รับรู้รสธรรมแบบไหน
ค่ะ
เรียกว่าแล้วที่สำคัญคือเราพัฒนายกระดับจิตเราได้แค่ไหนอย่างไรแล้ว
อืม ค่ะ
นะที่ไหนที่สำหรับตัวเราเองให้คะแนนสูงไว้แล้วเราจะไปซ้ำอีก
ค่ะ
นะตรงนี้อาตมาคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ประโยชน์ที่ได้จาก box set หรือ gift set เซตนี้ก็คือ
ค่ะ
การบอกต่อเพราะถ้าเราไม่มีสิ่งนี้อยู่เราก็จะเอ๊ะเพื่อนเราก็จะเอ๊ะยังไงหน้าตาเป็นยังไง
อืม อืม
ถ้ามี DVD ปุ๊บหรือเราเปิดเข้าไปใน YouTube
ค่ะ
ปั๊บหน้าตาเป็นอย่างนี้เขาปฏิบัติแบบนี้ต้องเตรียมอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะใน DVD เนี่ยจะบอกเลยว่า แต่ละสำนักต้องเตรียมอะไรมีคอร์สแบบไหนติดต่อเข้าไปยังไง
ค่ะ ละเอียดทุกสำนัก
ละเอียดทุกสำนักใช่
ค่ะก็สามารถที่จะร่วมบุญกันได้แล้วก็สามารถที่จะเอาไปแบ่งปันบุญนี้เอาไปดูให้กับคนรอบข้างสามารถดูได้
ใช่ ดูได้ทุกคน
ชวนกันไป
ดูได้หลายภาษาด้วย
ค่ะ
มีทั้งอังกฤษทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นไทยนะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็จำนวนเรียกว่ามีจำนวนที่จำกัดเหมือนกันนะคะ
เราจะไม่ผลิตเยอะนัก
ค่ะ
นะเพราะว่าต้นทุนสูงมาก
ค่ะ
แต่เราผลิตขึ้นมาเพื่อให้ ได้เป็นที่ระลึกจริงๆได้เก็บไว้เพื่อ
ค่ะ
นึกถึงว่าเราได้เคยไปที่สำนักไหนเราได้เห็นสำนักไหนหรือเก็บไว้เป็นความตั้งใจว่าเราจะไปที่สำนักนั้นๆเพื่อได้ไปกราบครูบาอาจารย์
อืม ค่ะก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ได้ชมรายการนี้นะคะเพราะว่าเรื่องของสำนักปฏิบัติธรรมนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะมีโอกาสได้ไปปฏิบัติแล้วก็ดูจิตดูใจของตัวเองด้วยค่ะสำหรับรายการคนต้นแบบในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.tnnthailand.com ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ